โอ้ ลูกแม่ ลูกคงจะหิวน่าดูเลยใช่ไหมอะ ทำไมยังไม่มีใครออกมารับลูกอีกอะ โอ๊ย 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 จะเป็นจะตายยังไงอะ แม่ก็จะไม่มีวันทิ้งลูก โอ๊ย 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 พีทรอแม่อยู่นี่นะลูกแม่ไปหาของมาให้หนูกิน เดี๋ยวแม่จะรีบมานะ โอ๊ย โอ๊ย แถวนี้จะไปหาของกินที่ไหนนะ โอ๊ย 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 อย่าเพิ่งออกมาตอนนี้นะลูก โอ๊ย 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 อดทนอีกนิดนะลูก โอ๊ย
เฮ้ย นั่นเด็กนี่ หนู
โอ้โอ้เงียบลูกเงียบเงียบเงียบทำไมมาอยู่แถวนี้ล่ะลูก
แล้วแม่หนูไปไหนอะ แถวนี้ก็ไม่เห็นมีใครเลยอะ เวรกรรมจริงๆเลยลูก สงสัยคงจะมีแม่ใจร้ายเอาหนูมาทิ้งใช่ไหม
โอ๊ย
คุณเป็นอะไรไหมคะไหวไหมคะ
โอ๊ยคุณคะช่วยฉันด้วยค่ะฉันจะคลอดแล้วอะโอ๊ย พีท ลูกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ โอ๊ย
คุณ นี่คุณเป็นแม่ของเด็กคนนั้นเหรอ คุณนี่มันเลวจริงๆเลยนะทิ้งลูกตัวเองได้ลงคอเนี่ย
โอ๊ย ฉันเปล่านะคะคุณฉันแค่ออกมาหาอะไรให้ลูกกินนะคะฉันไม่ได้ทิ้งลูกนะคะโอ๊ยโอ๊ย
เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะเดี๋ยวฉันพาคุณไปโรงพยาบาลนะคุณลุกไหวไหม
โอ๊ย
ไป
โอ๊ย โอ๊ย
ไปคุณ
โอ๊ย โอ๊ย
อ้าว
<laughs>
คุณมดกลับมาแล้วเหรอคะ
ตาไวจริงเลยจะเซอร์ไพรส์สักหน่อย
<laughs> กลับมาไวจังเลยนะคะนี่คุณรู้ไหมช่วงเวลาที่คุณไม่อยู่เนี่ยฉันเนี่ยได้ทำความดีอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
<laughs> ทำความดี ทำอะไรอะครับ
ฉันเนี่ยได้ช่วยผู้หญิงท้องคนหนึ่งแล้วก็เด็กคนหนึ่งชีวิตเขาน่าสงสารมากเลยอะค่ะฉันก็เลยชวนเขามาอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ
แอน นี่คุณใจดีเกินไปหรือเปล่า เราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าเขาอะ คุณไม่กลัวเหรอ
ไม่ค่ะ
<laughs> คุณนี่จริงๆเลยนะ เอาเถอะ ถ้าคุณทำแล้วสบายใจก็ ทำสบาย แต่ผมว่า เราน่าจะให้เขาไปอยู่ที่อื่นดีกว่าไหม ที่ผมพูดเนี่ยเพราะผมเป็นห่วงคุณนะ
<laughs> ก็ได้ค่ะ ให้เขาพักฟื้นอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวพอมีที่ทางเนี่ยค่อยขยับขยายกันไปค่ะ
<laughs> ได้จ้ะแอนว่าไงพี่ก็ว่างั้นแหละ <laughs> นี่ มัวแต่คุยเรื่องคนอื่นน่ะ มาคุยเรื่องเราดีกว่า วันเนี้ยผมจะชวนคุณไปดูชุดแต่งงานด้วย คุณว่างไหม
จริงเหรอคะ ว่างค่ะว่างอยู่แล้วถ้าอย่างนั้นรอฉันแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวฉันขึ้นไปเอากระเป๋าก่อน แล้วเดี๋ยวฉันให้คนเนี่ยเอาขนมกับเครื่องดื่มมาให้คุณนะคะคุณนั่งรอแป๊บหนึ่ง
ครับผมรอได้นานแค่ไหนผมก็จะรอ
นั่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ
จ้ะ ขอบใจจ้ะ
พี่มด
บิว นี่แกตามฉันมาเนี่ย
ฉันสิต้องถามพี่ว่าพี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ เฮ้ย หรือว่า เมียใหม่ของพี่ คือคุณแอนเหรอ
นี่ แกหุบปากแกเดี๋ยวนี้นะ แล้วรีบออกจากบ้านแฟนฉันเดี๋ยวนี้เลยไป
ไม่พี่ไม่มีสิทธิ์มาไล่ฉัน
นางบิว
หยุดนะ คุณจะทำอะไรอ่ะ
แอน คุณมาก็ดีแล้ว นางนี่มันเป็นมิจฉาชีพคุณอย่าไปเชื่ออะไรที่มันพูดนะ
มดคะ ฉันยังไม่เห็นบิวเนี่ยเขาใส่ร้ายว่าร้ายอะไรคุณเลยนะคะ มีแต่คุณเนี่ยไล่บิวกับลูก หรือว่าเป็นเพราะว่าบิวเนี่ยเขาเป็นเมียเก่าคุณ แล้วก็เด็กทั้งสองคนเนี่ยเป็นลูกของคุณใช่ไหม
ไม่จริงนะแอน นางเนี่ยมันคงเป่าหูคุณโกหกตอแหลใส่คุณใช่ไหม
ไม่ใช่ บิวเขาไม่เคยบอกอะไรฉันทั้งนั้น แล้วฉันก็ไม่เคยถามอะไรบิวด้วย แต่ที่ฉันรู้เนี่ยก็เพราะว่า จดหมายฉบับนี้
อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ได้โปรด ดูแลลูกของฉันด้วย ฉันเป็นหญิงอาภัพโดนผัวไล่ออกจากบ้าน ทั้งที่ท้องแก่
โอ้ลูก คงจะหิวมากใช่ไหม
ไป
พี่มดพี่จะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ
ทำไมจะไม่ได้ ฉันกำลังจะแต่งงานกับผู้หญิงที่รวย แล้วก็เป็นถึงเจ้าของบริษัท ฉันไม่ต้องการผู้หญิงที่จนๆอย่างแก อย่างไอเด็กคนนี้ รวมถึงไอเด็กที่อยู่ในท้องที่กำลังจะเกิดขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้น แกไสหัวไปซะ ไป
ไม่นะพี่มดพี่ทำแบบนี้กับฉันกับลูกไม่ได้นะพี่มด
ไป
พี่ลูก
มด คุณนี่มันเลวจริงๆเลยนะ คุณออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันมีศักดิ์ศรีพอ แล้วฉันเนี่ยก็ไม่คิดจะแย่งผัวใครด้วย โดยเฉพาะผู้ชายเลวๆที่ทิ้งลูกทิ้งเมียตัวเองแบบเนี้ย ฉันไม่มีทางเอาแน่นอน
แอน แต่ผมรักคุณนะแอน ผมรักคุณนะ
คุณรักที่เงินฉันมากกว่า คุณไม่ได้รักฉัน นี่ หมาเนี่ยมันยังรักลูกของมันเลย แต่คุณเองเนี่ยทิ้งลูกทิ้งเมียได้ลงคอ ไป ออกไปจากบ้านของฉัน แล้วไม่ต้องกลับมาอีก ไป
แอน ผมรักคุณจริงนะแอน รักคุณจริงนะ
ปล่อย ไป ออกไป
เออ ไปเนี่ยวะ
คุณแอนคะ ฉันไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าเป็นคุณ ฉันขอโทษนะคะ
บิว ขอโทษฉันทำไม ไม่ต้องขอโทษฉันหรอก ฉันสิ ต้องขอบใจเธอมากกว่า ที่ทำให้ฉันเนี่ยได้เห็นธาตุแท้ของผู้ชายคนนั้น แล้วเป็นเพราะฉันที่เป็นต้นเหตุให้เธอเป็นแบบนี้ และฉันเนี่ยขอแก้ไขในสิ่งที่ผิด ด้วยการดูแลเธอ จนกว่าเธอกับลูกอ่ะจะตั้งหลักได้ เอาตามนี้นะ
ขอบคุณนะคะคุณแอน
ขอบคุณฉันทำไม ทำบุญกับหมากับแมวยังทำได้เลย แล้วทำกับคนเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้ แล้วเธอก็ไม่ต้องขอโทษฉันด้วยนะ เพราะว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ฉันควรทำอยู่แล้ว เออ ฉันว่าลูกพีชน่ะน่าจะตื่นแล้วแหละ เดี๋ยวเธอขึ้นไปดูด้วยนะ
ค่ะ